ความคืบหน้าการเจรจาช่วยเหลือตัวประกันคนไทยจากเหตุการณ์ความไม่สงบในอิสราเอล รัฐบาลได้พยายามประสานประเทศต่างๆ เพื่อขอรับการสนับสนุนช่วยเจรจากับกลุ่มฮามาสเพื่อให้ปล่อยตัวคนไทย โดยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับนายเบนจามินเนทันยาฮู นายกรัฐมนตรีของอิสราเอล พร้อมเปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีอิสราเอลได้แสดงความเสียใจต่อการเสียชีวิตของคนไทยและจะพยายามอย่างเต็มความสามารถในการช่วยเหลือตัวประกันคนไทยอย่างปลอดภัยและรวดเร็วที่สุด โดยหากมีความคืบหน้าหรือมีการต่อรองบางอย่าง จะแจ้งมาทันที ซึ่งไทยยืนยันไปว่าเปิดรับฟังทุกอย่าง ขอเพียงคนไทยได้กลับบ้านโดยเร็วที่สุด
ท่านยืนยันว่าท่านจะพยายามทำเต็มความสามารถที่จะช่วยเหลือตัวประกันของไทยให้ออกมาได้ด้วยความปลอดภัยด้วยความเร็วที่สุดผมบอกตอนนี้เนี่ยคนไทยเนี่ยที่แจ้งเจตจำนงมาเนี่ยจะกลับมากันหมดละถ้าเกิดว่าจะมีคนไทยแสดงเจตจำนงจะกลับมาอีกก็ขอให้ทางอิสราเอลอำนวยความสะดวกให้ตรงนี้ก็อาจจะต้องมีการให้ช่วยเหลือเป็นพิเศษในการที่จับให้นำคนไทยเข้ามาให้อยู่ในพื้นที่ที่มีความปลอดภัย
สอดคล้องกับนายปานปรีย์ พหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ที่ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัฐกาตาร์รวมถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐอิสลามอิหร่านที่กรุงโดฮารัฐกาตาร์ซึ่งกาตาร์และอิหร่านยินดีช่วยเหลือตัวประกันคนไทยอย่างเต็มที่ ดังนั้นแนวโน้มจึงเป็นไปในทิศทางที่ดี เช่นเดียวกับนายอารีเพ็ญอุตรสินที่ปรึกษาประธานสภาผู้แทนราษฎรเปิดเผยว่าทางการอิหร่านได้เชิญตัวแทนของประธานสภาผู้แทนราษฎรไทย เข้าพบกับแกนนำกลุ่มฮามาสเพื่อเจรจาให้ความช่วยเหลือคนไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน ซึ่งตัวแทนกลุ่มฮามาสยืนยัน จะดูแลตัวประกันเป็นอย่างดี และขอดูเวลาที่เหมาะสมในการปล่อยตัว
เราขอร้องว่าเรามานี่มาเพื่อขอซาดะกอฮ์เพื่อขอให้เขาให้ทานเพื่อปล่อยคนงานคนไทยมาเพื่อเพราะคนงานคนไทยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับการต่อสู้ของพวกเขา ซึ่งเขาบอกว่าคนเหล่านี้ได้รับการดูแลไปอย่างดี เพราะฉะนั้นเขารอจังหวะว่าจังหวะใดที่เหมาะสมเขาจะทำการปล่อยทันทีนะครับเขาให้คำมั่นสัญญา
นอกจากนี้รัฐบาลยังคงเดินหน้าช่วยเหลือแรงงานไทยให้กลับประเทศอย่างปลอดภัย โดยมีเที่ยวบินอพยพคนไทยออกจากพื้นที่อย่างต่อเนื่อง แต่อาจไม่ใช่เที่ยวบินเช่าเหมาลำ ส่วนแรงงานไทยที่เดินทางกลับเองโดยเที่ยวบินพาณิชย์ สามารถเบิกจ่ายค่าเครื่องบินได้ โดยนางกาญจนาภัทรโชคอธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า เตรียมปรับใช้เที่ยวบินพาณิชย์แทนเครื่องบินเช่าเหมาลำ เนื่องจากคนไทยประสงค์เดินทางกลับไม่สอดคล้องกับจำนวนที่นั่งของเครื่องบิน จึงต้องมีการปรับรูปแบบตามความเหมาะสม
ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับจำนวนของคนที่แสดงความประสงค์ที่จะกลับไทยรัฐบาลก็พร้อมที่จะอำนวยความสะดวกดูแลอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าเกิดจำนวนมันไม่สูงแล้วก็อาจจะต้องดูความจำเป็นและก็ดูความเหมาะสมวิธีการเพื่อที่จะแน่ใจว่าที่นั่งมันไม่เหลือบนเครื่องเช่าเหมาลำอะไรต่างๆงั้นช่วงต่อไปจะเป็นเครื่องบินพาณิชย์ค่ะ
ขณะที่นายกรัฐมนตรียืนยัน หากคนไทยแสดงเจตจำนงเดินทางกลับไทยจำนวนมาก รัฐบาลพร้อมจัดหาเที่ยวบินให้เหมาะสม โดยเฉพาะเครื่องบินเช่าเหมาลำ เพราะมีความสะดวก ปลอดภัย และรวดเร็ว ปริญญวิทย์ เปี่ยมสมบูรณ์ รายงาน